เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการรีวิวรายการนี้ครับผมสำหรับกองกลางตัวโหดนะครับหรือเรียกได้ว่าตัวกระซวกคู่แข่งในผมอ่ะก็เป็นในส่วนของกาสุอ่ากัตตูโซนั่นเองนะครับผมอ่ะตอนนี้เป็นนักเตะจากโอ้หลายทีมเลยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าก็อินเตอร์นะครับอินเตอร์ใช่ไหมหรือว่า เอ ซี เอ ซี เนาะนะครับผม เอ ซี นะครับผมกัตตูโซเนี่ยก็เป็นกองกลางไวดุนะครับผม <laughs> พันดุนะครับผมเรียกได้ว่าชนได้ทั้งหมดแหละนะครับ วิธีการอัพนะครับถ้าใครอยากได้หนึ่งร้อยสามก็สามารถอัพแบบนี้ได้นะครับผมก็จะเป็น แปด สี่ สี่ แปด หก นะครับผมแล้วก็ สิบสาม นะครับผมอันนี้ก็เป็นไอดีของ เอฟ ซี นะครับที่ยืมเขามารีวิวนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้แอดเอามารีวิวได้นะครับผมก็เป็น ไอดีที่แบบโหดพอสมควรเลยนะครับอ่ะส่วนการอัพนะครับสำหรับกัตตูโซ่นะครับผมชินาก็จะอัพแบบนี้นะครับผมอ่าส่งบอลเนี่ยเอา สิบสี่ นะทุกคนแต่ว่านี้เนี่ยเลือก สิบห้า ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาปรับนะครับผมก็ ใส่ในส่วนของ speed อ่า speed ระยะยาวนะครับใส่ เก้า นะครับ speed ต้น แปด นะครับอ่าในส่วนของความแข็งแกร่ง สาม นะครับแล้วก็ตั้งรับเนี่ยห้านะครับผมอ่าแล้วก็ไปลดในเรื่องของ อ่าส่งบอลเนี่ยเหลือ สิบสี่ นะครับผมแล้วก็มาใส่ในส่วนของเกมรับเพิ่มเป็น ห้า นะครับผมอ่า โอเคอ่ะมาดูค่าพลังที่ได้นี่ผมถ้าอัพแบบนี้เนี่ยผมก็จะเน้นเรื่องของการส่งบอลนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับผมอ่าจ่ายบอลแม่นนะครับออกบอลได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เกมรับประมาณนี้นะครับผม speed เก้าสิบ วิ่งไล่วิ่งตามทันแน่นอนนะครับทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ระยะยาวนั่นเองนะครับ stamina ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งเกมแน่นอนนะครับการอัพแบบนี้อ่าส่วน boost ตรงนี้ก็สามารถไป boost พวกอ่า boost hard work นะครับผมอ่าอะไรต่างๆที่แบบอ่าเป็นสาย defense อะไรแบบนี้นะครับผมก็อ่าไป อ่าอัพได้นะครับอ่ะส่วน skill เพิ่มเติมนะครับผมก็เป็นพวก long range shooting ก็ดีนะทุกคนบางทีมีโอกาสได้ยิงไกลอยู่นะครับหลังจากที่ได้ทดสอบลองเล่นดูนะครับผมก็อ่าเป็น skill พวกอ่า dipping shot knuckle shot rising shot อะไรแบบนี้สามารถเพิ่มได้นะครับผมส่วน skill เนี่ยเพื่อนๆสามารถอ่าอัพตามได้เลยนะครับบางทีเขาก็เติมเกมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปักหลักนั่นเองนะครับสำหรับ Destroyer ตัวนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ โหดไหมก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าหลายคนเปิดไปก็น่าจะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนไหนที่แบบไม่มีกลางรับดีๆเนี่ยผมก็สามารถจัดกัตตูโซ่ได้นะทุกคนแต่ที่น่ามองว่ากัตตูโซ่มาอีกแน่นอนนะครับผม เอ ไอ ดีเลยนะครับผมแต่ว่าค่าพลังเนี่ยยังไม่ได้แบบถึง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่ เนาะนะครับผมล่างนี้ก็ตันถึง หนึ่งร้อยสาม นะครับก็คิดว่าในอนาคตนะครับผมหรือว่าภาคหน้านะครับผมคิดว่าตัวเกมน่าจะเอามาอีกแน่ๆนะครับผมสำหรับกัตตูโซ่นะครับผมเป็น เอ ไอ ที่สามารถที่จะบุกได้ลุยได้นะครับผมเก็บบอลได้ดีนะครับ คู่แข่งเนี่ยค่อนข้างที่จะจ่ายบอลผ่านยากนะครับผมเจอกัตตูโซ่เข้าไปเนี่ยค่อนข้างดักบอลเก็บบอลค่อนข้างโอเคเลยนะครับตัวสูงใหญ่นะครับผมอ่ะ สรีระดีชนได้นะครับลุยได้นะครับผมอ่ะจังหวะนี้ครับจ่ายออกมาให้กับกัตตูโซครับกัตตูโซจี้ขึ้นหน้ามาเอาแบบไม่อวยเลยนะทุกคนบางทีเนี่ยเราก็อยากรู้ว่ามันเก่งไม่เก่งเนาะในผมอ่ะชิน่าเนี่ยจะพยายามรีวิวที่แบบไม่อวยเอาที่แบบเก่งแล้วก็เล่นง่ายทุกคนบางคนที่แบบไม่ได้เล่นเก่งก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับถ้าดูรีวิวไปแล้วนะครับผมอ่ะไม่ต้องอวยจนเกินไปนะครับผมการรีวิวก็เอาตามรูปแบบความเป็นจริงนะครับผมอ่ะนี่ครับการเล่นก็ เรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยโอเคเลยนะครับผมคิ้วดีนะครับผมสำหรับกัตตูโซสามารถพลิกบอลไปกับบอลได้ดีนะครับผมอ่ะเป็นนักเตะที่แบบตัวกำลังพอดีอ่ะในผมในส่วนของกลางรับนะทุกคนแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า <laughs> จบไม่คมอยู่แล้วนะครับผมแต่มี skill ช่วยเนี่ยก็น่าจะพอช่วยได้นะครับอ่าบางจังหวะที่แบบเหมือนจะได้ส่องไกลๆเลยแบบนี้นี่ผมก็ เป็นตัวอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่แบบคอยเก็บบอลแถวสองได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าเพื่อนๆสามารถจับกัตตูโซยืนเป็นแบบตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ อ่าไม่ใช่ ซี เอ็ม เอฟ สิเป็น ดี เอ็ม เอฟ ได้เลยนี่ผมก็ เป็นตัวที่แบบเล่นกลางรับตัวเดียวได้เลยนะนะครับผมอ่าหรือว่าใช้ตัวอื่นมาเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าเล่นตัวเดียวเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีอยู่นะครับผมอ่าคล้ายๆกับมาเกเลเล่นะครับแต่ถ้าเทียบของเรื่องความเก่งเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ามาเกเลเล่นะครับผมแต่ว่าโอกาสได้เข้ามาส่องเข้ามาจบเนี่ยชินามองว่า อ่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นกลางที่คอยตัดกวาดแล้วก็ รอเข้ามายิงได้นะครับควรมี skill ในเรื่องของการยิงนี่ครับเกมรับเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับผมเกมรับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบเครื่องเลยนะครับมี speed ความเร็วจ่ายบอลแม่นนะครับออกบอลได้อะไรแบบนี้นะครับ อ่า ตัดออกมาจังหวะนี้คืนมามาครับกาตูโซ่ครับแทงออกด้านนอกมาเลยครับแล้วนิดเดียวครับเกือบหลุดจังหวะนี้กาตูโซ่อ่ะก็ก็จะไม่ได้เติมเกมมากนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้ใครที่แบบไม่มีกลางรับดีๆเนี่ยก็ พิจารณานะครับผมอ่ะพิจารณานะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรอในส่วนของมาเกเลเล่ร่างใหม่ก็โอ้โหยังมองว่ามาเกเลเล่น่าจะสุดกว่านี้อีกนะครับผมกาตูโซ่ร่างนี้ถ้าใครแบบทำทีมสวยๆก็สามารถเปิดได้นะนะครับไม่ผิดนะครับอยู่ที่ว่าเรามีทองไม่มีนะครับถ้ามีก็จัดได้เลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าเรื่องของ อ่าการเล่นที่เรามองว่ากาตูโซ่ยังเป็นรองในส่วนของมาเกเลเล่ อ่าค่อนข้าง อ่าหนึ่งถึงสองอยู่ในผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมแต่ก็ ไม่ได้แบบแย่นะครับผมไม่ได้แย่เลยนะครับ เอ ไอ ดี นะครับผมรับได้ดีเลยแหละนะครับผมสามารถ อ่าอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับรู้เองเลยว่าต้องวิ่งไปตรงไหนบ้างนะครับและดูความแข็งแกร่งครับสามารถที่จะพิงจะพลิกได้นะครับแต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผมจังหวะเมื่อสักครู่นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกาตูโซถ้าให้คะแนนที่เราให้ไปที่ เอาไป แปดจุดห้า แล้วกันนะครับผมกาตูโซเนาะนะครับผมอ่า เป็น กองกลางพันดุอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถไล่บทขยี้คู่แข่งนะครับทำให้เกมรุกเนี่ยเสียไปเลยนะครับผมผ่านยากเลยถ้า คู่แข่งคิดจะมาผ่าแดนกลางเนี่ยกาตูโซเก็บเรียบเลยนะครับผมตัดบอลเก็บบอลได้ค่อนข้างบ่อยนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นมาเกเรเล่เนี่ยก็จะแข็งกว่านิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เร็วกว่านี้นะครับอ่าแม้ว่าจะอัพคล้ายๆกันแล้วก็ตามนะครับแต่ เอ ไอ มาเกเรเล่จะโหดกว่านี้อยู่นะครับผมประมาณหนึ่งนะครับผมอ่าโอเค ก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่เปิดนะครับส่วนคนไหนที่เปิดไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับมันเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับโหดเลยนะครับอยู่ในขั้นที่โหดระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับกัตตูโซ่นะครับผมก็เล่นมา ห้า นัดนะครับผมก็ขึ้นดิวิชั่นสามได้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะนะครับผมโดยมีกัตตูโซ่เป็นกลางรับยืนคุมเกมให้นะครับไม่ค่อยหลุดคู่แข่งไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปทำประตูเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของกัตตูโซ่ใครอยากให้รีวิวตัวไหนหรือว่าตัวที่จะเข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวรอคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของการรีวิวกัตตูโซ่ครับลองไป test กันดูแล้วกันครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม